แม่จะผัดพร้อมกันหรือว่าจะผัด
รวมกันน่ะ
ผัดพร้อมกันจะใส่กี่ลูกเนาะ
โอ้ special กระทะนี้ไข่สี่ลูก สองห่อ น้ำหมูหมักครับคุณคุณ
ไม่หมักอะไรหรอกลูก
หมูธรรมดาเนาะ
แต่ใส่ชูรสอยู่ไม่ได้หมักอะไร
อ๋อ
กลัวไม่อร่อยเนี่ย
นี่ ใส่ไข่ใส่ไข่ อืม ใส่น้ำตาลเข้าไป มะนาวคุณตา คุณตาแปดสิบห้า
นายทหารอยู่ขอนแก่นก็มา
ครับ
ไม่รู้ไม่ได้เอามาจากบ้าน
คนนั่งหน้าขาไม่ดีเขารู้เขา
ครับ
โอนเงินมาให้
ลูกบอกลูกบอกให้เลิกขายก็ไม่อยากเลิกเนาะ
บอกว่าเลิก
เพราะว่ายายเขาอยู่บ้านเขาเซ็งเขาเบื่อ
บอก ฉันก็มีงานเลิกได้อยู่อยากเห็นคนนั้นคนนี้
เออ
อืม
อยู่บ้านน่ะอยู่ได้แต่ว่าอยากแกอยากเห็นคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆเดี๋ยวหัวใจมันจะละเหี่ยนะ
พ่อพ่อ
เดี๋ยวหัวใจมันจะแบบ
เอาน้ำมาใส่ให้เต็มนั่น
เหงาเศร้าสร้อยนะยายก็เลยไม่อยากไม่ยอมอยู่ก็เลยมาขายผัดไทยกับหอยทอด
เอาน้ำมาเทให้แม่ด้วย
ก็ดีนะเป็นกิจกรรมคนคนแก่ยามว่างๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะก็ขายไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่า ขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้มาขาย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็ขายได้อยู่หรอก
ถ้ามากันแบบนี้นั่งรอ ขายดี
ขายดีนะ ดูสังเกตดูแผงไข่เนี่ยหมดเกลี้ยงเนี่ย โอ้กี่แผงเนี่ยหมดเลยเนี่ย
ไอ้ยังไม่เอามาตั้ง
อ๋อ ของของย่าใส่เส้นมันเป็นผัดไทยเส้นเล็กนะทุกคนมันไม่ใหญ่มากนะ เส้นเส้นกลางๆอ่า
เขาเกาเส้นแบบนี้ลูก เอาละ
นี่ใส่ไข่ใส่ไข่ ปึ๊บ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 นี่เป็นไงโอ้เต็มกระทะเลย
สั่งไข่สี่ลูก
อ่า
ไข่สุก
อันนี้สองห่อนะเนี่ย เขาพิเศษใส่ไข่
แย่
เขาเรียกตลาดเก่าใช่ไหมป้าคุณย่าตลาดเนี่ย
ตลาดตลาด แต่ก่อนเป็นตลาด ยังไงล่ะ
เขาเรียกตลาดอะไรรถไฟเหรอ
ตลาดคนภาษี
ฮะ
ตลาดคนภาษีแต่ก่อน
เหรอ
สิบบาทใช่ไหมแม่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
แต่อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะทุกคนถ้าถ้าจะมาหา เอ่อ
คนกินก็รู้อยู่แล้วแหละ
แม่ทิพย์เนี่ย เอ่อเผื่อคนอื่นไง ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยมาคือ
เราหยอกคุณก็คน
มาใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะทุกคนนะ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้านะเออเป็นศาลเจ้าที่เขาจัดงานงิ้วทุกปีอ่ะมาก็จะเจอเลย ลองมาชิมดูนะเพราะว่าผมวันก่อนผมกินไปแล้วอร่อยมาก ไม่หวาน <laughs> บอกไม่หวานแกก็ไม่ทำให้หวานนะ
บอกไม่ ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมวันนั้นน่ะ
เออ ใช่ครับใช่ครับ
บอกก็ไม่ใส่ตัวเนาะ คนกินเขาชอบยังไง
ผมซื้อกลับไปกินบ้าน
ถ้าใส่หลายก็ไม่ชอบก็ไม่กิน
พ่อ พ่อเอาน้ำมาเทให้แม่ด้วย
โอ้ใช้น้ำเป็นถังเลยเหรอ <laughs> ใช้เยอะขนาดนั้น
เอามาเทใส่แม่แกจะได้ตักง่าย
น้ำธรรมดาล่ะลูกเอ้ยบ่ได้น้ำซุปน้ำหยังดอก
อ๋อไม่ได้ใช้น้ำซุป
น้ำธรรมดา
บ้านแห่ครับตา
อยู่บ้านแฮดเนี่ย
ครับผม
ไอ้บ้านแฮดของนั้นทางเขาวัดหลวงปู่จันดี
ใช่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 นั่นแหละบ้านโนนสวรรค์น่ะ
ลูกสาวหลวงปู่จันดีนั่นเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อหลวงปู่จันดี
จ้า
โอ้ผมไปอยู่ ไปทำไอ้บุญกฐินปีที่แล้วอยู่
ก็ไปก็ไปอยู่
หลวงปู่จันดี อ๋อใช่ใช่เกสาโลใช่
แต่กี้พ่อก็บวชอยู่กับเพิ่นก็แต่เพิ่น
อ๋อพ่อบวชอยู่กับเขา
บวชเป็นเณร
บวชอยู่กับท่านอ๋ออ๋อเป็นมหาเลยป้าด อ๋อเป็นมหาเลยสมัยก่อน ท่านท่านไม่
ไปเห็นเขาเฮ็ดเอาน้ำมาจะเว้าเจ้า
ศพท่านไม่เน่าไม่เปื่อยเนาะ
เว้าบ่อยากไปดอกเนี่ย
<laughs>
เป็นบ้า
คนมีบุญเนาะอายุยืน
แต่ก่อนตาก็ทำงาน
ตามคิวตามคิว
ตามคิวได้ทุกคนได้ทุกคนตามคิวเลยครับ
เราคนก็เร็วๆก็ได้